สวัสดีค่ะ Welcome to PARADEE FARM นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่ที่
อืม
ไหนคะ ร้านช่างดำเครื่องจักรสุรินทร์นะคะ
ร้านช่างดำ
ค่ะ วันนี้นะคะเรามา featuring กันนะคะ กับเกษตรสายชิวใช่ไหมคะ
เกษตรสายชิวครับผม
ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเกษตรสายชิวนะคะ แล้วเกษตรสายชิวก็จะมาแนะนำสินค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตัวนี้คืออะไรคะ
ยากำจัดวัชพืชสารอินทรีย์กำจัดวัชพืชครับ
ค่ะ ตัวนี้เป็นสารอินทรีย์กำจัดวัชพืชนะคะ
ใช่ใช่ใช่
PARADEE FARM นะคะ จะเอาไปทดลองนะคะ ในการฉีดผักบุ้งนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
ก็เป็นสารอินทรีย์ที่เราผลิตเองจากวัตถุธรรมชาติซึ่งเปิดดมดูได้ไม่มี ไม่มีอันตรายครับ อันนี้คือ5 ลิตรนะครับ
อันนี้คือ5 ลิตรใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้สูตรกำจัดผักบุ้งครับ
อันนี้สูตรกำจัดผักบุ้งในนาข้าวนะคะเพราะว่า PARADEE FARM นะคะ
ผักบุ้งอย่างเดียวนะครับแต่ว่าใช้ในนาข้าวได้
ผักบุ้งในนาข้าวเยอะมากๆเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทดลองใช้นะคะสูตรนี้ใช้ยังไงคะ
ครับผม
ปริมาณเท่าไหร่คะ
ก็ปริมาณก็ประมาณถ้าหนาหน่อยก็คือ 500 ซีซีต่อหนึ่งเป้สะพาย20 ลิตร
อ๋อ 500 ซีซีนะคะ ต่อ1เป้สะพาย 20 ลิตรนะคะ
ครับครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทดลองนะคะ ใน PARADEE FARM นะคะ นี่ค่ะ
ถ้าสูตรนาข้าวก็คือจะเจือจางลง แต่ข้าวจะ
อ๋อ
ไม่เป็นอันตรายกับข้าวแต่ว่าวัชพืชมันจะ ตายจะสลบไป
อ๋อค่ะ ต้องรอดูผลการทดลองใช่ไหมคะ
ต้องรอดูผลงาน
สูตรนี้ได้แต่ใดมาคะ
สูตรนี้ได้มาจากเครือข่ายเกษตรอินทรีย์เหมือนกันคือคุณหทัยรัตน์ยอดศิลป์
อ๋อ
เป็นสูตรของท่านผลิตมาแล้วก็แบ่งปันกันใช้ในกลุ่มที่ ทำเกษตรอินทรีย์แล้วนะครับ
คุณหทัยรัตน์นี่ ท่านได้สูตรนี้มาจากไหนคะ
คือท่านไปเรียนมาเอง เรียนมาโดยเฉพาะแล้วก็เป็นเกษตรอินทรีย์ที่
อ๋อ
ทำอินทรีย์แล้วก็วิจัยเอง นะมีความรู้แล้วก็ไปเรียน
อ๋อ
มาจาก
ค่ะ
ประมาณว่าถึงญี่ปุ่นนู่นครับ
อ๋อ
อ่าครับ
ได้ข่าวว่าคุณหทัยรัตน์นะคะ ได้สูตรมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะคะคุณหทัยรัตน์ไปเรียนมา
อืม ใช่ใช่
แล้วก็เป็น
ครับครับ
ผู้นำในด้านเกษตรอินทรีย์
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ทดลองเองเลยใช่ไหมคะ
ทดลองเองใช้เอง
ค่ะ ทดลองเองใช้เอง
อันนี้คือ อย่างผมเองได้มีโอกาสไปใช้ก็คือมันเห็นผลชัดเจน
อ๋อ
อย่า เฉพาะสารอินทรีย์ที่เราไปฉีด หน้าข้าวนะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ทดลองใช้ก็มาแบ่งปันกันทดลองดู
ค่ะ ให้ PARADEE FARM เอาไปใช้ก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ จากที่ เกษตรสายชิวนะคะ ได้เอาตัวอย่างค่ะ ตัวอย่างเกี่ยวกับสารอินทรีย์นะคะ
ใช่ใช่
ไปฉีดนาข้าวของตัวเองก็
เกิดความเชื่อมั่น
มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ก็เกิดการเชื่อมั่น
ค่ะ
วันนี้ก็เลยมา มาทดลองใช้สูตรกำจัดวัชพืช
อ๋อ
แต่มันก็จะบำรุงข้าวไปด้วยครับใช่ครับ
บำรุงข้าวไปด้วยใช่ไหมคะ
วัชพืชตายแต่ว่าข้าวสวยครับ
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยว PARADEE FARM จะเอาไปทดลองในแปลงข้าวของตัวเองนะคะ
โอเคครับ
ค่ะวันนี้นะคะ PARADEE FARM ก็ขอบคุณเกษตรสายชิวมากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ที่มาแนะนำสินค้าดีๆแล้วก็แบ่งปันเกี่ยวกับสารอินทรีย์นะคะในการกำจัดวัชพืชนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะฝากคิดถึงพี่หทัยรัตน์ด้วยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ
ครับครับ ครับผม โอเคครับ
พี่ใหญ่ฝากอะไรไหม
ก็ฝากทุกท่านติดตามนะครับ PARADEE FARM ซึ่งมีข้อมูลดีๆ
ค่ะ
นะครับกับพันธมิตรในเรื่องของเกษตรอินทรีย์
ค่ะแล้วก็ช่องเกษตรสายชิวใช่ไหมคะ
แล้วก็ช่องเกษตรสายชิวก็ฝากติดตามด้วยโดยเฉพาะมันจะมีโคกหนองนาโมเดลก็คือเป็นกลุ่มที่ผลิต
ค่ะ
อินทรีย์นะครับ เราเปลี่ยนแปลงเป็นแนวหน้าในการ ทำการเกษตรแบบอินทรีย์
ค่ะแล้วได้ข่าวว่าพี่ใหญ่จะทำเกี่ยวกับแหล่งผลิตยาด้วยใช่ไหมคะ
คือมันจะมีเป็นณตรงนี้นะครับ ก็มีแนวคิดเหมือนกันก็เป็นกลุ่มที่กำลังรวมกลุ่มกันก็คือมีแนวคิดที่จะ สร้างทรัพย์สินในที่ดินของเราซึ่ง สามารถเอามาผลิตอะไรได้เยอะแยะได้ทั้งยาได้ทั้งปุ๋ยได้ทั้งอะไรโดยว่าเราไม่ต้องไปพึ่งพาปัจจัยจาก โลกภายนอกหรือไปพึ่งพานายทุนเพราะ ที่ของเราเราสามารถแปลงมูลค่าเพิ่มมูลค่าได้นะครับ
อ๋อ
มันก็เลยรวมมีแนวคิดรวมกันว่าจะปลูกพืชสมุนไพรอะไรต่างๆมาผลิตทุกอย่าง เป็นแหล่งผลิตอาหารและยา
อ๋อเป็นแหล่งผลิตอาหารและยานะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับแม้แต่พื้นที่ในนั้นอ่ะมันจะไม่มีอันตราย เวลาเราอยากชิลๆอยากจะเดินจะอะไรเราสามารถเดิน ใส่เกงขาสั้นเดินอะไรได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องหวาดระแวงแล้วที่ดินเนี่ย สมัยก่อนพ่อแม่เราครับก็ต่อก็คือว่า อย่างเกษตรสายชิวเองเนี่ยครับ มีแหล่งผลิตก็คือ ชื่อว่าโคกหนองนาลำดวนโมเดล
ค่ะ
แหล่งที่ตรงนี้จะเป็นแหล่งรวมสุขภาพเป็นทรัพย์สินเป็นมูลค่าเป็นแผ่นดินทอง
อ๋อค่ะ
เราไม่ใช่ติดแค่อาหารปลอดภัยอย่างเดียวแต่เพียงแต่ว่าเราจะปลูกพืชอะไรทุกอย่างโดยเฉพาะวิกฤตมันเกิดอนาคตมันเกิดขึ้นแน่
ค่ะ
แหล่งตรงนี้เราผลิตทั้งอาหารและยาอะไรต่างๆซึ่งมัน
เป็นยาสมุนไพรใช่ไหมคะ
เป็นยาสมุนไพรครับ
อืม
คือทุกอย่างมันมีธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยมันแค่ทางกันแต่ก่อนก็คือที่ดินของเราสมัยก่อนเนี่ย แม้แต่ดินอะไรต่างๆที่เราเดินบนพื้นผิวเนี่ยไปโดนอะไรบาดนิดบาดหน่อยเราสามารถเอาทรายเอาอะไรมาห้ามเลือดใช่ไหมครับแต่เด็กเกิดเพราะว่ามันไม่มีพิษมีภัย
ค่ะ อ๋อ
ดินบางพื้นที่มันสามารถเป็นยาได้ครับห้ามเลือดห้ามอะไรได้
อืม
ทีนี้ในโลกอนาคตมันเกิดวิกฤตอยู่แล้ว เชื้อโรคมันมีแน่ๆแต่ ในโลกนี้ธาตุทั้งสี่มันสามารถแก้ทางกันได้
อา
แม้แต่โควิดก็ยังแพ้กระชายใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พิษของตะขาบมันก็ยังแพ้ยางมะละกอ
อา
เนี่ยนะครับก็คือถ้าเราศึกษาในเรื่องของสมุนไพรไม่จำเป็นต้องไปพึ่ง โลกตะวันตกหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถ เพิ่มมูลค่าในที่ดินของเรา
อืม
เป็นแหล่งผลิตทั้งอาหารและยาเป็นได้ทุกอย่างโดยเฉพาะลำดวนโมเดลเนี่ยก็คือจะทางเป็นอุโมงค์อะไรต่างๆอุโมงค์เพื่อสุขภาพเนี่ยรอบๆรอบๆก็จะปลูกพวก
ค่ะ
พืชที่มันออกเกสรให้ความหอมเวลาเราวิ่งชิวๆตอนเช้ามันก็จะได้กลิ่นไอของดอกแต่ละชนิด
อา ค่ะ อืมอา
สูดดมเข้าไปมันก็จะได้สุขภาพ
ค่ะ
เนี่ยเพื่ออนาคต ก็ อยากจะฝากทุกท่านลองติดตามนะครับในช่องเกษตรสายชิวก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับในโครงการก็
ค่ะ
เพิ่งเริ่มต้นนะครับวันนี้ก็ได้รับรวบรวมพันธมิตร
ค่ะ
เครือข่ายของเกษตรก็ มีแนวคิดเหมือนกันก็เลยมาสร้าง วัตถุที่จะมาแบ่งปัน
อือฮึ
ให้ เกษตรกรเนี่ยได้ลดต้นทุนการผลิตและมีสุขภาพที่ดี
อืม โอเค ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่ใหญ่มากเลยนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับครับครับขอบคุณครับ
Subscribe แล้วก็ฝากติดตามเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะดูแลตัวเองนะคะบ๊ายบา
ครับ
ยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ